คู่จิ้นคู่ขวัญทั้งญาญ่าแล้วก็ณเดชน์ครับ
สวัสดีค่ะ พร้อมกันนะคะ ใจมันลอยทั้งวันนี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร อยากหาเรื่องมากมาย จะได้ใกล้เธอ อย่างนี้เพราะการนี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้พร้อมกันค่ะไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า แอบห่วงและห่วงเธอไม่รู้สิว่าเพราะอะไร อยากหาเรื่องมากมาย จะได้ใกล้เธอ อย่างนี้เพราะการนั้นนี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้มาฝั่งนี้ดีกว่าไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไรแต่มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปลองรักเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ทำไมต้องคิดถึงเธออย่างนี้บ่อยๆ เอ้ย ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไรแต่มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่ อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะข้างหลัง วู้ สุดยอด น่ารักกันจังเลยค่ะ ย่าขออนุญาตขึ้นไปบนเวทีอีกรอบนะคะ มีอีกหนึ่งเพลงค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงสนุกนะคะ อยากให้ทุกคนยืนขึ้นมาเต้นพร้อมกับญาญ่าเลยนะคะ ร้องเป็นไหมคะ เล่นของสูง วู้เย้งั้นเรามาร้องกันเลยดีกว่าค่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที วู้ yeah Hey รู้ว่าแรงแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่สูงอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอกพี่นิดนึงค่ะ พร้อมกันไหมคะฮุก วู้ ว่ารัก ให้ฉันต้องปีนขึ้นไป โอเคฟังอยู่ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไป ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้องต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเสี่ยงแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียมตัว เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉั ทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอ
เพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เธอรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน เหลือลูกสุดท้ายแล้วค่ะ ทำยังไงดี ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน วู้ <laughs> มีใครอยากให้พี่ณเดชน์ขึ้นมาบนเวทีไหมคะ พร้อมไหมคะ ขอเสียงดังๆให้พี่ณเดชน์หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องแม่หมอหน่อยเร็ว ทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิมทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรงกันเลยแล้วเราจะได้รักกันไหม
แค่ความรักเดียว ทำไมตัวฉันต้องปากแข็งไม่เข้าใจ เก็บไว้เพื่ออะไร ได้แต่โกรธตัวเองที่ทำเป็นเย็นชา ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็น
พร้อมกันเลยครับทุกคนหนึ่งสองสาม
ที่ในใจมัน
บอก บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม ขอมือหน่อยครับข้างหลังครับผม
ขอมือหน่อยค่ะ
ใจ
มันร้อง
บอกว่ารัก
ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้
มัน
มันไม่
เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม พร้อมกันจะมีไหมสักวันที่ฉัน กล้าบอกคำคำนี้ ที่จริงฉันนั้นรัก รักเธอหมดใจ เอาละฮะ ลูกบอลลูกสุดท้ายของญาญ่านะครับจะไปตกที่มือของใคร
ใครดีคะ มานี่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 ใช่ครับ สุดยอด
ชื่ออะไรครับ
กล้องครับ
น้องก้องเหรอครับ อยู่ชั้นปไหนครับ
ปสองครับ
ปสองครับ
ปสองเหรอครับเรียนสายวิทย์หรือคณิตครับ
คณิตครับ
โอ้
ปสองเรียนวิทย์คณิตละ วันนี้มากับใครครับ
แม่ครับ
แม่อยู่ไหนแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
อ๋อแม่อยู่นี่โอเคฮะ
นี่ครับ
สงสัยโอเคอ่ะขอเสียงตบมือให้น้องก๊อฟด้วยครับ
อันสุดท้าย เย้
<laughs> เอาละฮะขอเสียงตบมือกับน้องญาญ่าอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ละ
เอาละครับ คงทานข้าวกันอิ่มแล้วนะฮะ